สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้กับอิงกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเล่นแมปผีใน Minecraft กับแมปชื่อว่า Off นั่นเองนะครับผม มันจะน่ากลัวหรือลุ้นมากแค่ไหนก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์กระทืบ Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าวู้ Welcome อ่า เขาบอกว่าอ่าเราไม่อ่านเลยกันขี้เกียจ แล้วเขาก็บอกว่าอ่า distancing สิบสองนะครับเดี๋ยวเราปรับก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคเราก็ปรับกันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า เสียง Visually Presents ภูมิใจเสนอ อืมภูมิใจเสนอเรื่องอะไร แมป สยองขวัญอันใหม่ สาวหลอนมากอ่ะ ปิด โอ้ย โอ้โหแค่เห็นไตเติ้ลก็หลอนแล้วอุ้ยมาแล้วนะ อุ้ย เขาบอกว่าแมปนี้มี jump scare นะครับเอาแล้ว โอ้ไม่ power ดับอีกแล้วฉันทำงานไม่เสร็จสักทีไม่เป็นไรตอนนี้แหละเดี๋ยวฉันจะไปเปิดมันมาใหม่ให้ลงไปที่ห้องใต้ดินแล้วไปเปิดนั่นเองนะ ทุกคนแล้วมันทำไมต้องมาไฟดับอะไรตอนเวลาอย่างนี้ด้วยวะ โอเคนะครับ ฮึบ เราจะ ตกใจไปพร้อมกัน นะครับโอ้โห น่ากลัว โอ้โหเกมดีพี่ jump scare ด้วยนะ อ่าฮะ น่ากลัว ห้องนี้ล็อกนะครับ อุ้ยเชี่ยหืมแค่เปิดประตูมึงยังตกใจกูเชื่อเลยจริงๆปิดประตูก่อน กลัวมีอะไรจะโผล่มา ไม่มีอะไรนี่หว่า โอ้ยน่ากลัว นี่ขนาดที่เป็นแค่เกม Minecraft เองนะ อันนี้น่าจะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ เขาบอกให้เราไปข้างล่างแล้วแล้วแล้วกูขึ้นไปข้างบนทำไม เออกูมีอะไรจะพุ่งอ่ะ <gasps> นี่ไงทุกคนโอเคเจอละ ขอขึ้นไปข้างบนก่อนได้ไหม ก่อนที่เราจะไปทำอะไรที่มันสำคัญ โห นี่ห้องนอนเราเหรอ นอนเลยได้ไหมอะไปนอน <laughs> ไม่ได้ โอ้ย อ่ะฮะ โหนั่นห้องอะไรอะห้องน้ำ ห้องนี้เปิดได้ปะ เปิดได้ เชิด มันมี jump scare อ่ะไม่ไม่กะอ๋อเจอแล้ว เบซิเมคี เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเคเราจะ ตกใจไปพร้อมกันนะครับทุกคนอย่าเพิ่งออกหนีไปไหนนะเป็นกำลังใจให้กับอิงด้วยนะครับ โหแล้วซาวมึงก็แบบ อิงไม่รู้เหมือนกันนะว่า เสียงเงียบเกิดอะไรขึ้น อิงไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนจะได้ยินเหมือนที่อิงได้ยินเปล่า เฮ้ยไม่กล้า หรือว่า off ในที่นี้มันแปลว่าไฟดับอะไรอย่างงี้หรอ เออ เฮ้ย เขาบอกให้ไปหากุญแจโอเค เออไม่กล้าไปอ่ะ โอ้โหไฟอยู่แค่ตรงนั้นเอง ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ไปเปิดเลยได้ปะ ฮึบโอเค เปิดแล้วเออ อะไรอ่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้วครับทุกคน แล้วแล้วไงอ่ะ ให้เราไปเหรอ ขอสำรวจก่อน มา เฮ้ยเชี่ย เขาบอกว่าฉันลืมฉันไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้แล้วใครที่นั่นฉันจะไปแจ้งตำรวจ โอ้โหให้เราไปแจ้งตำรวจที่ ห้องห้องนอนที่เราไอ้นี่นะครับ แปลว่ามันมีคนเปิดประตูเหรอ โอเค อะไรอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้ตัวสั่นเลยขนลุกเลยทุกคน โอ้โหถ้าทุกถ้าอันนี้คืออีไม่ได้เปิดกล้องแต่ขนลุกแล้วอ่ะ เชี่ยขอบคุณที่เล่น โอเค ก็ เอา <laughs> อะไรอ่ะ เอ้ย อ่ะก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากๆเลยนะครับก็ก่อนที่ไปนะครับใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง EngBearCH Channel ด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย ลองมาโหลดกันเล่นดูนะทุกคนโคตรหยองอ่ะ